แนะนำท่าดึงข้อทั้ง 4 แบบเหมาะสำหรับใครบ้าง เริ่มต้นด้วยความยากระดับ 1 ดึงข้อเกร็งค้าง เหมาะสำหรับมือใหม่ผู้เริ่มต้นที่มีพื้นฐานความแข็งแรงของท่าขนานพื้นดึงปีกหลัง นั่งดึงหลังตรงแล้ว หมายความว่ามีพื้นฐานของหลังปีกแขนในระดับหนึ่งแล้ว ถึงจะเริ่มฝึกเกร็งค้างได้ ต่อด้วยความแข็งแรงระดับที่ 2 ดึงข้อ 90 องศา เหมาะสำหรับคนที่ต้องการพัฒนาเวทน้ำหนักการฝึกของหลังปีกแขน ต่อจากท่าดึงข้อเกร็งค้าง ความยากระดับที่ 3 ดึงฝึกข้อต่อไหล่ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเพิ่มทักษะการเปิดไหล่พัฒนาข้อต่อไหล่สะบักหลังขณะออกแรงดึง เพิ่มความแข็งแรงก่อนเริ่มต้นฝึกดึงข้อลงสุดแขน ความยากระดับที่ 4 ดึงข้อลงสุดแขน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการพัฒนาท่าฝึกดึงข้อเพิ่มน้ำหนักการฝึกพัฒนาความสวยงามของท่าฝึกดึงข้อ ต่อด้วยท่าความยากระดับ 10 ดึงข้อขึ้นสุดและลงสุด เหมาะสำหรับสายบ้าพลังขั้นสูงในการเพิ่มเวทเพิ่มน้ำหนักการฝึกหลังปีกแขน และต่อยอดท่ายากต่างๆ ด้วยท่าดึงข้อ สำหรับมือใหม่ที่ยังฝึกดึงข้อความยากระดับ 1 ไม่ได้ หรือว่าดึงเกร็งค้างไม่ได้ ให้กลับไปดูคลิป 2 ท่าพื้นฐานเริ่มต้นก่อนฝึกดึงข้อใต้คอมเมนต์